สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้ทีมงานกำลัง ลงมือครับ นี่ครับ แต่เช้าครับแล้วแต่เว้น เร็วเร็วเร็วลูกพี่พาไปหาด
บักลิงใหญ่ลิงเห่าลงลิงหนุ่มนะ โอ้รูปรอนลูกถือไปลูก
เร็วเร็วเร็วลูกพี่พาไปหาดมือนี่
บางแสนครับบางแสนครับวันนี้ บางแสนครับบางแสน
อันนี้บ่ได้ไปน้ำมูดอกนี่ บ่ว่าง
อยู่ใกล้เนี่ย
<laughs> อันนี้บ่ได้ไปน้ำมูดอกบ่ว่าง
ลิงเขาให้เขาไปแล้ว
<laughs>
เขาบอกว่าอย่าพาสัตว์ไปพึ่งว่า
พื้นที่เฮาถอยลงมา ถอยลงมาเกือบขีดครับ
ว่าแต่
เฮ็ดให้พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างแคบครับ พื้นที่จูคนได้ หลายเลยครับ หลังคลองอ่ะ
เนี่ยหลัง
<laughs>
บ้านบึงบ้านบึง
ปาดกำลังมาตัวหนึ่ง เร็วๆลูกพี่พาไปหาด ใส่หัวอีก
ยัง เป็นทหารเป็นทหาร
มื้อนี้ ยังบ่ทันมั่นใจราคาบัตรนะครับ พอได้ยินมาว่าราคาบัตร200เก้าอี้คนละโตนะครับ ผมก็ยังบ่แน่ใจครับ เพราะว่าบอลมาฮอดบอลก็บ่ได้ เห็นทางผู้จัดครับ ราคาบัตรน่าจะอยู่กับช่องหลักน่าจะช่องของการใช้นะครับ
จาน120จาน150ยังกิน
เพราะเมื่อคืนบอลก็มาฮอดประมาณเกือบ2 ทุ่ม2 ทุ่มนะครับ
สัตว์แมงนะ120 บาท ใช่เดี๋ยว
พื้นที่ ลานจอดรถกว้างขวางเลยครับ ด้านหน้าครับ ลานจอดรถเพียบเลยครับ มื้อคืนได้พักผ่อนกันเต็มที่ครับ มื้อนี้ก็ยุ่งยางยุ่งยางอย่างไวแต่เช้าครับ
มัน
ค่อนข้างจะไล่ตาแหน่จักหน่อยครับ แดดก็ดีดีนะ
พอดีเลยกำลังออมล้อมออมล้อม
แก่กูดิ ว่าแก่ยังไง
นั่นยังน้ำมาอีกอ่ะยังน้ำมาอีกอ่ะ
อย่าว่าแก่กูเดี๋ยว
ว่าเจ้าอะไรย่างกุ้ย
มาพ่อเห็นยังนะ
บ่ไปเฮ็ดงานไปยำมัน ไปเป็นตาไปยังอยู่ไป
<laughs> เคยเห็นบ่พี่น้องผู้เฒ่าหยอกกัน อ๋อ <laughs> น่ะเห็นบ่ ออกจากผู้หนึงอะไปหาผู้หนึงเอา นั่น มีแต่คนมักกวนเรา เบิ่งติล่ะ <laughs> มื้อคืนเกือบเสร็จ มื้อคืนนี่บ่
ฮะ
มื้อคืนเกือบเสร็จ
ตามตื้อไปเลยตามตื้อไปเลย
<laughs> ตามตื้อไปเรื่อย เบิดไปเรื่อยดิ <laughs> ไก่จะเบิดแล้วครับ แป๊บเดียวครับพี่น้อง เดี๋ยวย่างออกไปหากับข้าวกับน้ำกินครับ เบิ่งว่าด้านหน้ามีหยังแหน่ครับ เพราะเมื่อคืนเมื่อวานมาฮอดบ่ทันได้ย่างเลยครับ
เขาจับของหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างๆแล้วก่อนข้างหลังได้ไงเฮ้ยข้างล่าง
แล้ว
นี่ครับ แป๊บเดียวครับพี่น้อง แป๊บเดียวใกล้จะเบิดแล้วครับ สุดยอด
เดี๋ยวนี้บ่าย 2 แล้ว
ฮะ คือสิไวแท้ บ่าย 2 ก็ต้องแล้วแล้วตั๊ว
เดี๋ยวนี้บ่าย 2 แล้ว
นี่ครับ เริ่มตั้งขาครับ ดันครับ แบ่งกันเฮ็ด สุดยอดครับ แป๊บเดียวครับพี่น้อง แป๊บเดียวก็แล้ว แป๊บเดียวก็ลงเหล็กเสร็จครับ แล้วก็มาไล่ตัง กะส่ำฮู้ครับ มาร์กไว้เบิดทุกหม่องเนาะพี่น้อง เพราะว่าฮู้ว่าฝั่งซ้ายได้ใส่เท่าใด ฝั่งขวาใส่เท่าใด ข้างหลังใส่เท่าใด ก็เอาลงมาตามที่ใส่ ก็ใช้เวลาบ่โดนครับ ใช้เวลาบ่โดนก็แล้ว ขาตะเกียบ แล้วแล้วคันหนึ่งครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ